สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีพระเครื่องมาให้เพื่อนได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับ พระที่ผมมาให้เพื่อนได้ชมในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด4เหรียญนะเหรียญนี้ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญตายด้วยก็คือว่า ไม่ทันคุณแม่ชีสร้างนะแต่ว่าที่ผมมาให้เพื่อนได้ชมเนี่ยคือต้องบอกว่าในท้องตลาดเนี่ยมีปลอมแปลงเยอะคือเก๊ดีครับ แล้วคราวนี้ผมจะมาให้เพื่อนได้ดูว่าจุดตำหนิสำคัญนะครับ ที่ใช้พิจารณาเหรียญแท้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคครับผม เริ่มนี่เลยดีกว่า นี่นะครับ เหรียญเนี้ยของแม่ชีเนี่ยครับจะมีคือมีเนื้อทองแดงนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับแต่ว่าก็จะมีเป็นกระไหลทองกระไหลเงินลมดำแล้วก็ผิวไฟแต่ที่ผมเอามาเนี่ยผมจะมี กระไหลเงินลมดำกับผิวไฟนะส่วนกระไหลทองผมจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกระไหลเงินก่อนเลยดีกว่านี่นะครับเหรียญกระไหลเงิน เหรียญเนี้ย จุดสำคัญนะคือ ต้องดูพิมพ์นะครับความคมชัดนะครับ ดูพิมพ์ดูใบหน้าไม่เพี้ยนนะแต่ว่าพอดีนี้มันกรอบเป็นเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับมันก็เลยจะสะท้อนหน่อยเลยดูยาก ส่วนนี้ด้านหลังนะครับเห็นไหม เดี๋ยวดูนะเส้นขนแมวนะครับเหรียญนี้เส้นขนแมวเยอะนะครับ ต้องดูเส้นขนแมวคมๆนะเก๊ก็ถอดมาคมเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีตำหนิหนึ่งที่ว่าเก๊ทำไม่ได้นะไอ้ที่ตัวที่ถอดมาคมๆเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อน นี่ ด้านหลังนะครับดูเส้นขนแมวที่ผมไม่ส่องนะเห็นไหมเส้นขนแมวเยอะนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญลมดำนะ ลมดำ อันนี้เหรียญส่วนเหรียญนี้ก็ลมดำเหมือนกันแต่ว่าเหรียญนี้จะเป็นสภาพใช้นะ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหม ขนาดสภาพใช้นะเส้นขนแมวเยอะนะครับ ดูเห็นไหม นี่ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะ นี่ผิวไฟ ครับ เหรียญยังเป็นเหรียญสวยนะครับสวยมากนะ นี่ดูเส้นขนแมวนะ พอดีมันเลี่ยมมันผมซีลพลาสติกไว้นะกลัวผิวเสีย ก็เลยเวลาจะสะท้อนนิดนึงเส้นขนแมวเลยไม่ค่อยชัด โอเคแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตำหนิจุดที่ว่า ของเก๊ยังทำไม่ได้นะครับแต่ว่ามีทำได้แต่ตัวที่ถอดติดเส้นขนแมวสวยชัดๆเนี่ยครับ ที่ดูแบบว่าโหใกล้เคียงมากเลยนะทำไม่ได้ก็คือตรงนี้นะให้เพื่อนสังเกตตัวนี้ครับยันสองข้างนี้ตัวนี้นะครับกับข้างนี้นะ ตรงวงกลมตรงนี้นะครับเดมม้วนเนี่ยนะครับ จะบี้นะครับ จะบี้นะแต่บี้ไม่ใช่บี้เต็มนะ มันมีเก๊แบบคือบี้ทั้งหมดนี่เลยนะ อันนี้จะบี้แค่ตรงแค่บริเวณตรงอุนี่นะครับโค้งมาถึงตัวอุนี้จะบี้ลงไปนะส่วนข้างนี้ก็เหมือนกันนี่ ตัวอุนี้โค้งมาตรงนี้ก็คือจะบี้เหมือนกัน ผมส่องให้ดู เห็นไหมครับ จะบี้นะเห็นไหม ข้างนี้บี้นะครับแต่บี้ไม่เต็มนะส่วนข้างหนึ่ง อีกข้างนึงก็บี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมเพื่อน บี้เหมือนกันนะ ซึ่งไอตัวเก๊ที่ถอดมาติดๆเนี่ย งานเก๊ที่ถอดติดๆเนี่ยนะครับ ตัวเก๊ที่ถอดติดเนี่ย คือ เขาจะทำไม่บี้นะ เนี่ย โค้งมาเนี่ยคือไม่บี้เลยนูนขึ้นมาเลย ไม่บี้นะครับ ฝั่งนี้ก็นูนขึ้นมาเหมือนกันไม่บี้ อันนั้นไม่แท้นะครับ ผมเคยเจออยู่ตัวนั้นคือเก๊แบบถอดมาแบบถอดเส้นขนแมวเนี่ยลายเส้นเนี่ยคมชัดเลยอะลมดำแบบ ลมดำเก่าได้เลยแต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยสองข้างเนี้ยตรงนี้กับตรงเนี้ยไม่บี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้คือเก๊นะ เก๊เลย เห็นไหมครับนี่ เหรียญนี้ต้องดูเส้นขนแมวเยอะๆนะครับตัวจริงเส้นขนแมวจะเยอะมากคมชัดเลยแหละ และที่สำคัญคือตัวตัดเลยนะ ตัวตัดเห็นไหมครับตัวตัด เดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้มันซีนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอีกข้างหนึ่งบี้เหมือนกันหรือเปล่านะ อีกเหรียญหนึ่งนะ เดี๋ยวให้เพื่อนดูเลยนะครับ เห็นไหม บี้เหมือนกันนะ ดูอีกข้างนะครับ นี่บี้เหมือนกัน แล้วดูเหรียญนี้อันนี้คือกระไหล่เงินนะ กระไหล่เงินแต่ว่ากรอบพลาสติกก็จะมองยากนิดนึง แต่ก็พอเห็นไหมบี้เหมือนกันนะครับ บี้เหมือนกันนะ นี่บี้เหมือนกัน นี่จะดูยากหน่อยเพราะเลี่ยมพลาสติก แต่ก็บี้เหมือนกันนะเห็นไหม ส่วนนี้ผิวไฟนะครับผิวไฟ จะให้ดู เห็นไหมครับ บี้แบนเหมือนกันนะ บี้เหมือนกัน นี่บี้เหมือนกันเห็นไหมครับ ทุกเหรียญนะสำหรับเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมแกะให้เพื่อนดูดีกว่าจะได้ดูง่ายๆว่า ความคมชัดเป็นยังไงนะครับนี่อันนี้เหรียญสวยเลยนะ จะได้ นิดนึงโอเค เดี๋ยวนี้ผมจะให้เพื่อนได้ดูความคมชัดเลยนะของเหรียญนี้นะ ว่าเหรียญแท้นะครับความคมชัดต้องเป็นยังไงนะ โอเคเดี๋ยวเราดูใบหน้าก่อนเลยแล้วกัน โอเคนี่ใบหน้าคุณแม่นะ เห็นไหมเพื่อนลองดูนะครับความคมชัดดูลายกระหนกนะ นี่ดูลายกระหนกนะครับเห็นไหม คมชัดนะลายกระหนก ลายกระหนกคมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะ คมเด้งมาก ส่วนนี้ด้านหลังนะเดี๋ยวดูด้านหลังเห็นไหมเส้นขนแมว ที่ผมบอกนะครับ มือสั่น โอเค เห็นไหม ดูเส้นขนแมวนะ คือเยอะมากตัวจริงต้องเส้นขนแมวอย่างนี้นะ เยอะและคมนะครับเห็นไหม นี่เส้นขนแมวคมๆเลย ดูธรรมชาติไหม ดูนี่เห็นไหมครับ บี้ไหมครับเห็นไหม บี้แล้วมีเส้นขนแมวนี่สำคัญนะเส้นขนแมวตรงนี้นะ นี่ถือว่าสำคัญเลยนะครับ นี่เห็นไหม ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่นะ ฝั่งนี้ก็บี้เหมือนกันนะ เห็นไหมเส้นขนแมว คมชัดแบบเยอะมากนะต้องคมอย่างนี้นะครับ ดูตรงตัวนะทะลุไหมเส้นขนแมวคมชัดทะลุนะครับ นี่อันนี้คือของจริงต้องอย่างนี้นะ ดูตัดดีกว่าตัดให้ดูตัดนะ นี่ตัวตัดนะครับ ตัดออกมาฉีกขาดนิดนึง โอเคพลิกมาซ้ายนิดนึง นี่นะ เห็นไหมครับ อันนี้คือใบตัดเลยนะ สำคัญนะครับตัวตัดนี่สำคัญเลย เป็นไง คมชัด ยอดไหม นี่นะครับดูนะครับของจริงต้องอย่างนี้เลยนะ เส้นขนแมวอย่างนี้นะของจริง คมชัดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูตรงบี้ตรงที่ผมบอกนะ ถือว่าสำคัญนะ นี่นะครับตัดพลิกมาด้านนี้นะครับ เดี๋ยวพลิกแม่มาด้านนี้ นี่ตัวตัดอีกแถบหนึ่ง โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับเห็นวิดีโอที่ผมทำนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับและถ้าใครมีพระที่อยากจะปล่อยนะครับ สามารถแอดไลน์มาหาผมได้นะครับถูกใจราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้ยินดีรับเช่านะครับ และถ้าใครมีเหรียญผมลืมบอกไปถ้าใครมีเหรียญเป็นทองเหรียญแม่ชีนะครับเป็นทองแดงกระไหลทองนะครับส่งรูปมา หาผมได้นะครับถ้าถูกใจนะครับราคาผมรับได้นะผมยินดีรับเช่านะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็ครั้งหน้าถ้าผมมีพระอะไรใหม่อีกผมจะมาลงให้เพื่อนได้ชมกันวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ